ก็สวัสดีครับ มาพบกับ Clash of Clans ใน part ที่ 74 นะครับผม นั้นก็ไปรับชมสิ่งที่ผมเล่นไว้เมื่อวาน นะครับผมก็คือเก็บดาว ในด่านอะไรนะ <laughs> ก็เล่นเดี่ยว โอเค ไปรับชมกันเลยครับ โอเคครับก็กลับมาแล้วงั้นก็มาต่อกันเลย ตอนนี้มีผู้ที่ว่างอยู่ก็คือ2คน งั้นเคลียร์พื้นที่ก่อน หา อัญมณีเขียวก่อนโอเค ส่วนที่เหลือ ก็เตรียมตัวบุก โอ้ บุกเลยด่านนี้ นี้หนึ่ง โอเค หมุนหมุน เพิ่มพลัง โจมตีสักหน่อยแล้วก็ นักธนูมาช่วยยิง เหลืออีกมุมหนึ่ง <laughs> นักธนูไปยิงกำแพงเล่นอยู่3ดาวแล้วก็ได้ฟันเฟือง300โอเค ฟันเฟืองตรงนี้รางวัลรับนี้ได้ละ แล้วก็ เก็บต่อไป ขยายต่อ ตอนนี้เวลา 6:26 นาทีก็คือตี 6:26 6 โมงเช้าแล้วตอนนี้ วันนี้เล่น <laughs> ช้านิดหน่อย โอเค มาต่อเก็บดาวกันต่อ หลังนี้ เริ่มบุกจากฝั่ง ขนมปังเพ้งไปช่วย ทีนึงแล้วก็ อยู่ตรงจุดนั้นโอเค เรียบร้อย3 ดาวครบ ฝึกผิงขนมปังไว้ก่อน แล้วก็ได้เควสครบหรือยังขาดอีก ต้องเก็บอีก4 รอบโอเค ได้มา <coughs> 250 แล้ว ฝั่งฟรีจะเก็บได้ 3,100 แสดงว่าเลือกได้ของอย่างใดอย่างหนึ่งสินะ ของที่เป็น 3,100 ส่วนฝั่งนี้ ต้องเก็บอันนี้ต่อแล้วจะได้ มีพื้นที่ ไหนนะน้ำอมฤตช่างก่อสร้างอันนี้ไง เก็บมาต่อแล้ว ซึ่งช่างก่อสร้างจะสร้างเสร็จในอีก 16 ชั่วโมง จะต้องเอามาอัพนี้ก่อน หรือ อัพฝั่งนี้ดีเนาะ โอเค ต้องอัพนี้ก่อน จะได้เพิ่ม เขาเรียกเพิ่มอะไรนะ เพิ่มพลังโจมตี แล้วก็ จะมีเปลี่ยน skin ได้ด้วย แต่ไม่มี skin อื่น <laughs> โอเค เก็บดาวกันต่อ เอาละครับ โจมตี ระเบิดทีเดียว ตัวฮีโร่ยังไม่มี ค้อนก็ไม่มี ขาดสอง แต่ถ้าใช้บูทหรือก็น่าจะมีพลังเลยนะ น้ำยาบูทผู้กล้า จบ3ดาว ได้2ดาวก็จะครบกับดาวของช่างก่อสร้าง มาจากฝั่งนี้ โอ้มีดาวเพิ่มมาเป็น8เหรอ ตอนแรกมัน7ไม่ใช่เหรอ เอ้ยดูผิด8ก็8 ย่าเหลือเลือดอีก นิดเดียวเอง เอาเถอะแต่ก็เก็บดาวได้เรียบร้อย ก็เสร็จแล้วนะสินะ ถ้าเป็นวิจัยต่อไปเหรอ ต้องไอ้นี่เสร็จก่อนแล้วก็ได้มาอัพนี่ก่อน จะต้องเสียเวลาไป8ชั่วโมง เอาตามนั้นกันแล้วกัน มาอัพ อันนี้ก่อน6โมงเช้าบวกอีก16ชั่วโมง6 ประมาณพรุ่งนี้เลยเหรอที่จะได้อัพ หรือว่าจะอัพก่อนแล้วค่อยไล่เก็บ น้ำมันวิทย์มืดใหม่ ถ้า900,000ก็เก็บอีก 700,000นั้นรอดีกว่า ส่วนฝั่งนี้ เก็บให้ครบ 2,000 ก็คือเก็บฟันเฟืองให้ครบสูงสุดก็คือ 16,000
Hey.
งั้น ก็ เก็บไปเลยดีไหมตอนนี้ ตรงดาวก็ตรงไม่ใช่ ตอนนี้ตรงส่วนของ ดาวผู้เล่นเดี่ยวก็ถึง126ดวงแล้ว มาถึงซิงค์ครัว <laughs> ส่วนนี้ยังไม่ได้เก็บต่อด้วยเหมือนกัน ให้ตั้งไว้ก่อน ระหว่างที่มีกองทัพอยู่ก็มาหาไอ้นี่เพิ่มก็แล้วกันฟันเฟือง โอเค ได้300บริจาคเหรอ ส่งอะไรไปเพิ่มดีแล้วกดยาล่ะ กดยานี้ก็ได้ยืนยัน ซื้อด้วย10 บาทเหรอ กดซื้อ อ๋อ ก็จะมาเติม โอเค ปรุงยาเพิ่มก่อน แต่แบบนี้ก็ไม่นับว่าบริจาคเนาะ แล้วก็ไปที่ส่วนของโจมตีต่อ ยังเหลือกองกำลังอีกนิดหน่อย เก็บฟันเฟืองไหมฟันเฟืองไหม มาละ โอเคได้มา หมดหรือยัง โอเค ส่วนที่เหลือเก็บ มาเก็บฟันเฟือง แล้วก็ตอนนี้กองกำลังก็หมดแล้ว ตอนนี้ยังเหลือ quest อีก ก็คืออีก2ตัว มาใหม่ตัวนี้ เหลือเวลาอีก8ชั่วโมงถึงจะเล่นได้ก็น่าจะเอาไว้ใส่พรุ่งนี้ โอเค อีก8ชั่วโมงก็ 6:41 8ชั่วโมงก็ไป ก็คือเวลาบ่ายสองสินะ หรือตีมาใช่บ่ายสอง บ่ายสองกว่าๆ เอาละมาอัปเกรดกันต่อ อย่าเพิ่งเก็บไว้นี้ก่อน โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปของ Clash of Clans ใน part ที่ เท่าไหร่นะ part ที่ 74 นะครับผม ถ้าชอบก็กดถูกใจกันให้ด้วยนะครับผม แล้วก็กดติดตามด้วยจะดีมากเลยครับผม โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับผม บายครับ ตอนนี้ในแคนเหลือกี่คนนะเหลือ 44 โอเค